สวัสดีจ้าหนึ่งคน วันนี้วันนี้น้ำเพชรจะไปห่อข้าว เกี่ยวผ้าไหม เออ กินข้าวกัน <laughs> กินข้าวกันเนาะ โอเคจ้ะ กินข้าวก่อนก็กินข้าวเนาะ อืม บ่แจ้งปานใด บ่แจ้งปานใดทักทายโดยสบายดีจ้า เข้ามาแล้วยัง เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีน้ำเพชรมาได้เด้อจ้าสบายดีจ้าสบายดีตอบ สบายดีรอบแรงจ้า วันนี้มาแต่งานวัดนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าจะกินข้าวแล้วจะไปห่อข้าวสากอยู่ อยู่เฮือนเฮือนของป้าน้ำเพชรนะจ๊ะทุกคน แล้วเราจะกินอะไรนะน้องรัน สบายดีน้องน้ำเพชร โดยสบายดีจ้าสบายดีจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีน้ำเพชรมาเนี่ยเด้อ เดี๋ยวไปหาอะไรกินมาก่อน หน่อไม้ มาเก่งนะเอาหนึ่งเก่งเออนะ ไม่ต้องใช้ถ้วยหรอก นี่มากินตรงนี้ ไปล้างมือกันเด้อ
ไว้ยุบยายดีละ
เซาขายหวยแล้วบ่ว่าซั่นโดยแม่นแล้วจ้าเซาขายหวยแล้วเด้อน้ำเพชรเซาขายแล้วจ้าช่วงนี้ เอ่องานอ่าเวียก หลายน้อยหนึ่งก็เลยบ่ได้ขายคือแต่เก่าแล้วจ้าก็เลยไม่ค่อยไลฟ์สดนะถ้าว่าจะถ้าว่าน้ำเพชรขายน้ำเพชรก็จะไลฟ์ทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันพุธวันศุกร์จ้าแต่ว่าอ่าช่วงนี้ไม่ได้ขายแล้วจ้า น้ำเพชรเซาขายเลขแล้วเด้อ ไปล้างมือกินข้าวก่อน ฮะ
นี่แหละอันดะอาจารย์เต้า
เดี๋ยวตำเครื่องนะ ตำเครื่องนึงนะ ตำไหม
มันต้องกดตังค์นะ
ไหนมึงตำปะ นี่นะทุกคน วันนี้น้องรันเพิ่นจะตำแตงให้เรากินกันจ้าไปดูกันนะว่าน้องเพิ่น <laughs> น้องรันตำตำเยอะมากน้อยแค่ไหนนะทุกคน นี่เออกระแจ้งอยู่เด้สาวอยู่เนี่ย สัญญาณที่พูดมันบ่แจ้งอะนะ ปิดก่อนมันเริ่มตาตัวเนี้ย เนี่ยมันเริ่มตาวันนี้จะใส่สุดเรียบร้อยเรียบร้อยนะทุกคนใส่ผ้าถุงแล้วก็ผ้าเบียง
เออเออ จุ๊บแก้มแก้มบ้าไว้แป๊บนึง
อะไร สบายดี สบายดีน้ำเพชรโดยสบายดีจ้า เอามันอันคือรู้เนาะอันมีมงกุฎนะ ฮะเนาะ มีมงกุฎนี่นะ มันเป็นขีดสามเนี่ย มีมงกุฎเนี่ย เขาเอิ้นว่าหยัง มันคือเป็นแบบเนี้ยมาไลฟ์สดตอนเนี้ย สบายดีจ้า สบายดี สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีน้ำเพชรมาเด้อจ้า ไม่ค่อยตอบเม้นต์ เลย อ๋อ ไม่ค่อยตอบเม้นต์เลย <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยจับโทรศัพท์เด้อจ้าบ่เป็นหยังจ้า เดี๋ยวน้ำเพชรจะไปตอบทีหลังเด้อบ่ต้องน้อยใจจ้า จะตอบทุกๆเม้นต์เลยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีด้วยเด้อ จะตอบทุกๆเม้นต์เลยนะ แล้วก็จะอ่านทุกๆเม้นต์เลยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีน้ำเพชรมาเด้อจ้า น้ำเพชรช่วงนี้ไม่ได้ค่อยจับโทรศัพท์จ้า มีแต่ ไปลกยา นี่มากินข้าวน้ำน้ำเพชรเด้อ วันนี้น้ำเพชรกินข้าว กินข้าวเอ่อ ลงเพจต้องตอบกลับถ้ามีเวลาโดย โดย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเพชรจะตอบกลับทุกๆอ่าเม้นเลยเด้อจ้าบ่ต้องน้อยใจเด้อจ้าเนี่ยน้ำเพชรมากินข้าวกับน้ำเพชรเด้อจ้า เดี๋ยวข้านั่งร้านตำแตงให้กินก่อน
ประเดะ
หึ
ประเดะอะไร
ปลาร้าหมดหรือเปล่าดูหน่อย
อย่าลืมบูชาเดี๋ยวกิจการเด้อ
เออ
ทางหัวอ้ายเลย ดีมีแห้งทางมาทำ
นี่ ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูน้องรันตำตำมักแตงนะน้ำเพชรเอาปลาร้าไปให้น้องรันตำแตงนะทุกคน อันนี้รัน
อืมใช่
กล้องมันมืดๆเนี่ยนะช่วงนี้มันจะมัวมัวเลยนะทุกคนเด้อสัญญาณมันก็บ่ค่อยดีปานใดถ้ามันติดขัดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายสบายดีน้ำเพชรมาเลยเด้อจ้าเดี๋ยวน้ำเพชรให้น้องรันตำมักแตงให้กินนะวันนี้ นี่ตำกลางแจ้งเลย นี่นะทุกคนนี่คือนี่คือหมากแตง นี่ตำไปแล้วนี่ กินสองคนนะดึกแล้วก็ยังอยากกินข้าวอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอกินอยู่ตรงนั้นนะ ไปท่าน้องรันกินอยู่เนี่ย ท่ากินอยู่นี่นะทุกคน น้องรันเพิ่งตำ นี่ จะมาท่ากินอยู่นี่เด้อ นะ ปิดก่อน ไปกันไหนอยากยัง โอ้ยคัน มาตังให้หีเนาะ
เมื่อเจ้าไปเพาะปลาดุก
โอ้ย
ลงจากถัง
อ้อก็อ้อนะ
ได้แล้วเจ้าไปคด ได้ให้กิน เดี๋ยวเขาก็จะกิน
เอาไปตั้งก่อน กินข้าวก่อนนะครับทุกคนวันนี้มากินหน่อไม้จ้า อืมวันนี้มันนั่ง กินข้าววันนี้ นี่ กินข้าวจ้าวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อ อะไร ฮะ เออเดี๋ยวเข้าไปคอมเมนต์อ่านจังไดวะบัดทีเนี้ย
แท็กปักกันนะ
สมอนเนาะ จังไงวะ คือว่าไลฟ์สดแบ่งออกจาก
คนหลายบทนางครับ
จากเพจครับเม้น
เราก็
มันอันตรายค่อยๆทำแก้เป็น
เห็นเพิ่มเกิด
ค่อยๆทำแก้ไขเป็นกำลังใจให้ มันคืออะไรทุกคนน้ำเพชรบ่จักจ้า น้ำเพชรบ่รู้นะจ๊ะทุกคน มันคืออีหยัง มานั่งตรงนั้นน้องนะ เสร็จแล้ว นี่มากินข้าวเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า จะหน่อยก็สิหมดแล้ว จะหน่อยสิหมดแล้ว จะตั้งตรงนี้ สองคน สองคนสวัสดีสองคน สองคนที่ เม้นกินต่อ มันไม่แจ้งทุกคนไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน กินกับน้องรันเนี่ย นี่เด้อสาลี กินด้วยไหมน้องรัน มันกล้ามไม่ได้ต้มอะ กินเลย บไดมันกล้ามไม่ได้ต้มเนี่ย กินกับ
ปิ้งปลาดุกเด็กสุกเอามากินเด้
กิน กินสองคนนะคะทุกคนกับน้องรัน มืดมืดนี่นิดนึงนะ
กินปิ้ง กินปิ้งปลาดุกหน้า
จะมืดมืดเนี่ยนะทุกคนเนื่องจากว่ามันมืดแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มเลยนะ แต่ว่าบ้านน้ำเพชรละประมาณ เจ็ดโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าบ้าน บ้านอายุฝั่งไทยก็จะเอิ้นหนึ่งทุ่มนะทุกคน นี่กินกันนะทุกคน ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า เม้นมาเลยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาเลยจ้า เดี๋ยวน้ำเพชรจะอ่านทุกๆเม้นเลย
เอาปิ้งปลาดุกไปอ่างครับปลาดุกหน้า
อืมแซ่บนะ
กินปิ้งปลาดุกหน้าเขาตำหมูแก้วผักอะไรเยอะ
เหนียวไหม เด้งสู้ฟัน
ไปหามันตัว
หืม
ไปหามันตัว
นี่นะ
อ่า มันตัว
บอกกินหน่อไม้
เอามา
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหน่อไม้จ้า กินข้าวกับหน่อไม้แล้วก็ อะไรเหรอ ตำมักแตงด้วยจ้า มาเลยจ้า
ปิ้งปลาดุกหน้า
แล้วก็กินกับ ปลาดุกเนี่ยทุกคน แต่ยังไม่ยังไม่ได้เอาให้ทุกคนดูยังมีปลาดุกนาอยู่ด้วยนะ
ดุกหน้าแซ่บได้เขามักกิน
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหน่อไม้จ้า อืม น้ำปั้นทำไมล่ะ <laughs>
อะไร
กินข้าวกับปลาดุกนาจ้า